อ่ามาเจอคุณหมามีเจ้าเก่านะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่พิษณุโลกค่ะ
โรงแรม
โรงแรมชื่อโรงแรมเอวาค่ะ
อ่าลักษณะคล้ายๆเหมือนอพาร์ตเมนต์
ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากค่ะ มันอารมณ์มันน่าจะประมาณแบบเป็นที่พักรายวัน แล้วก็สำหรับคนที่มีมาทำธุระในจังหวัดพิษณุโลก อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
Facility ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นที่พักเฉย
เหมือน คล้ายๆเหมือน พี เจ อพาร์ตเมนต์ที่เราเคย
ๆใช่แต่อันแต่อันนั้นมีแต่อันนี้มีสระว่ายน้ำ
รีวิวไปแล้วที่บางปะกง เออ
เออแล้วก็มีมินิมาร์ทมีร้านอาหาร
เออ แต่อันนี้ก็คือแบบมินิมอล
อันนี้ข้างหน้ามีร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านกาแฟเอวา แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเบเกอรี่อะไรก็ไม่มี แต่เขาก็มีแบบมีพวกสปาเกตตี้มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีอาหารขายอยู่
เรามาช่วงสงกรานต์ตอนนี้เขาน่าจะกลับกันไปหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า มีชักโครกที่นั่งทำธุระแยกกับตรงโซนอาบน้ำ อ่า อันนี้จะมีฝักบัวอยู่สองอัน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันแยกน้ำเย็นกับน้ำร้อนหรือเปล่า ก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าบิวอิน
สำหรับทีวีก็มีช่องมากกว่าที่ เอ่อทาริสที่ถ่ายมานะคะ
ตู้เย็นมีน้ำฟรีสองขวด อ่า มีมานั่งยาวหนึ่งตัว แล้วก็เตียงลักษณะหมามีคล้ายๆเหมือนกับเอาเตียงเล็กสองอันมาประกบกัน
ใช่ แต่ว่าอันนี้จะต่อได้เนียนกว่าเพราะว่าใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้ที่นอน
แล้วก็ระเบียงข้างนอกนะครับ
คิง
ไม่มีทางออก และนี่ก็คือคุณไซรัปนะครับ
สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดื่มนมอยู่
มาชนนมกันหน่อย
เอ้ย
อ่า ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมเอวาพิษณุโลกนะครับ อยู่แถวแถวถนนโคกมะตูม เรามาช่วงสงกรานต์ของปีหกหกนะครับ เป็นวันที่สิบหกก็วันนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยเพราะว่าเขากิจกรรมเกี่ยวกับวันสงกรานต์ก็หมดไปแล้ว ตรงบริเวณด้านหน้าจะเป็นคาเฟ่ ตึกนี้นะครับ ตึกสีเหลืองส้มๆเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถด้านหน้า อารมณ์จะคล้ายๆเหมือนกับอพาร์ตเมนต์อ่ะ เออ แล้วก็มาทำเป็นโรงแรม ไอ้ตรงนี้จะเป็นหลังคาจอดรถบริเวณด้านหน้า แล้วก็ตรงใต้ตึกก็มีที่จอดรถด้วย แต่มันจะจอดได้ไม่คลุมทั้งคัน อันนี้นะครับ คาเฟ่ของเขา แล้วก็เวลาเข้ามาจอดรถในตึกเนี่ยก็ ดูตามรถกระบะคันเนี้ยเนี่ย ขับวนไป จนสุดอาคารแล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็วนมาจอดได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะจะเป็นของพนักงาน มีลิฟต์ให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ตรงนี้นะครับลิฟต์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสิ่งของที่เขาไม่ให้เอาขึ้นไปข้างบนด้วย ลักษณะเป็นลิฟต์แก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ขายพวกน้ำดื่ม ตรงนี้ก็ เป็นที่นั่งเล่น แล้วก็ตรง บริเวณทางเดินตรงกลางตึกก็จะมีอยู่ตรงนี้ สามารถขึ้นไปยังชั้นต่างๆได้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาหาร ตรงนี้นะครับ ห้องอาหารจะเปิดตอน เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง ตรงนี้จะเป็นทางเดินตรงกลางขึ้นไปยังห้องต่างๆ ถ้าเราไม่ใช้ลิฟต์ วันนี้เราได้พักที่ห้องสองหนึ่งหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับทางเดินลงเลย ส่วนทางหนีไฟก็จะไปอยู่ทางด้านนู้น
แต่ว่าเขาก็ถามหายายอยู่แต่ตาบอกว่ายายไปอยู่ในห้อง ไม่ยอมออกมา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงบริเวณ ลานจอดรถตรงใต้อาคารนะครับ จากหน้าโรงแรมก็ เข้ามาตรงตัวตึกแล้วก็เลี้ยวมาทางซ้าย ตามลูกศรสีเหลืองนะครับ นี่คือไซรัปกับมามีนะครับ อยู่บริเวณห้องอาหาร เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงบริเวณด้านหลัง อ่า เริ่มจากตรงนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นบันไดหนีไฟ ตรงนี้จอดรถได้ประมาณสามคัน แล้วก็เดินอ้อมกลับมา ก็จะมีห้องซักรีด อ่า เดินกลับมาที่ ห้องอาหาร แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นบริเวณล็อบบี้ ตรงนี้ก็จอดรถได้ประมาณสิบกว่า สิบกว่าคัน อ่า มาถึงตรงบริเวณหน้าล็อบบี้
อาเธอยกนี้ของเธอ